สวัสดีครับผมแม็กวัฒนานันท์นะครับผมเป็นผู้จัดการอาคารนะครับของโครงการศุภาลัยพรีมาริวาครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวจรินเงางาม ชื่อเล่นนุชค่ะ ตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการอาคารค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศศพิน แซ่ตั้ง ชื่อเล่นชื่อผักบุ้ง ทำตำแหน่ง Management Trainee ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิกุลศรีทาไขค่ะ ชื่อเล่นชื่อกุลนะคะ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการอาคาร
สวัสดีครับ ชื่อจิรกิจชแลมประเสริฐครับ ชื่อเล่นชื่อหมูแฮมครับ ตำแหน่ง ผมทำตำแหน่งผู้ดูแลอาคารครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวออนปิยาชอยฮิรันค่ะ ชื่อเล่นชื่อปอค่ะ ตำแหน่งธุรการ
สวัสดีครับ ผมธีรุชเชเดส่งครับ ชื่อ เล่นชื่อแม็กครับ ตำแหน่งธุรการครับ
สวัสดีครับ ชื่อสุรพงศ์สุทธิธานุสรณ์ชื่อเล่นชื่อพงศ์ครับ ตำแหน่งหัวหน้าช่างอาคารครับผม
สวัสดีครับ ผมนายเสกสรรชอมศรีครับ ชื่อเล่นชื่อเสกครับ ตำแหน่งช่างอาคารครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อธีรพัฒน์พันจโปะชื่อเล่นเบส ตำแหน่งช่างอาคารครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายปรวัตรเทพยศครับ ชื่อเล่นชื่อกาย อยู่ตำแหน่งช่างอาคารครับ